รำคาญรำคาญมาก มันจะหลับนะ มันจะหลับนะ
จับมือหน่อยได้ไหม
เออ
ไหนอะน้ำอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ขอจับมือหน่อยได้ไหม
ครับ
พูดว่าอะไรเหรอ พูดได้
แล้ว
โก้
พูดได้นี่วิ่งเลยนะ พูดเลยชเวดากอง
โก้ คุณมีพี่เป็นแมว แล้วคุณเป็นสิว
อ่า นี่ไงเขาซ้อมเลี้ยงแล้วเขาจะเอาแล้ว
มาทั้งวันแล้วแม่ ไม่อยากให้ใส่
เออปล่อยไปนะ
หนึ่งอะไรวะ
ไม่ได้นอนเลยคุณยายไม่ได้นอนเลย
ให้แก้วไล่แก้วคุณนอนกลัวเป็นอะไร ดีมันไม่เป็น
อันนั้น
จะลุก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 นอนดีๆนะ
ยายซักขี้นะคุณ
ฉีดน้ำมัน ฟังเสียงตกใจ
ป๋ายังไม่มา
น้ำ
มัดแล้วอะไรกันมัดไม่แน่นพร้อม ไม่รู้ว่าไม่หลับอ่ะพี่มันมาดูก่อน
อะไรนะไม่ให้พี่ไปกินอะไรเลยอะคือคือการแก
ยายชงนมให้หน่อยดิ ยายชงนมให้หน่อย
เอากี่ออน
จริง มาดูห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 ูดูหูตั้ง เอาหูตั้งหูตั้ง หูตั้งได้ไงเนี่ยเออ
อันทนวิโมตังอวมังปรัญจโยจามนาโปสกุณาสถาธาปาปะ
มือห้อยแล้วมือจับ
โตตุมินังกันตังธรรมานุ
ยาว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 อุ้ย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  อุ้ยนิ่งน่ะ จ้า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 
โอ้โอ้โอ้ หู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 โอ้อันนี้สนใจกว่า
เดี๋ยวลุงก็ไปทำท่าบินอีกแล้ว
ไหนคุยสิ ไอ้คุยก่อน คุยกันก่อน เฮ้ย ไอ้คุยกันก่อนนะ อืม
เหินอมไปแล้วโอ้ผมเลยขึ้นมา
อืม
ลงมาตกใจ
<laughs> จ้าเอ๋
เอ๊ะ เอ๊ะ